สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประยูรศรี ผุดผ่อง ประธานมูลนิธิไทยรัฐ ครูใหญ่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลนิคม อดีตประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนไทยรัฐ ความรู้สึกของดิฉันที่มีต่อคุณครูสุขาวดี คุณครูสุขาวดี ดิฉันไม่ค่อยจะได้เรียกสักที จะเรียกแต่ครูติ๋ว เพราะว่าเราจะรู้จักกัน ตั้งแต่ครูติ๋วยังไม่แต่งงาน ได้มาแต่งงานกับท่าน ผอ.สุรพลนะคะ ดิฉันก็สนิทสนมรักใคร่กันกับคุณครูติ๋ว ครอบครัวครูติ๋ว ครอบครัว ผอ.สุรพลเป็นอย่างดีนะคะ ลูกสาวน้องดิ้งนะคะ ที่เกิดเพิ่งได้ 5 วันนะคะ คุณครูติ๋วนะคะ ไปอบรมที่พิบูล ดิฉันก็เป็นคนเลี้ยงให้นะคะ เลี้ยงทั้งที่หนูดิ้งเพิ่งได้ 5 วันนะคะ ความผูกพันที่เรามีต่อกัน ไม่เหมือน ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ ผูกพันรักใคร่กัน ดูแลซึ่งกันและกันตลอดมา ดิฉันก็อยู่กับโรงเรียนไทยรัฐมาตลอดนะคะ เป็นกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานนะคะ ก็อยู่ให้ความรักดูแลโรงเรียนตลอดมานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูติ๋วนะคะ จะเกษียณอายุราชการ ก็ขอให้ครูติ๋วมีความภูมิใจว่า ครูติ๋วเป็นแม่พิมพ์ เป็นแบบอย่างที่ดี ครูติ๋วถึงฝั่งฝันแล้ว จบอย่างสง่างาม เป็นครู เป็นแม่พิมพ์ เป็นครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูจริงๆ ทำทุกอย่างด้วยใจ ไม่ใช่ทำเพราะหน้าที่ หน้าที่ก็ทำ แต่ใจ ใจจะมากกว่า ใจเป็นอาสาจริงๆ อยากให้โรงเรียนที่ตัวเองอยู่ สวยงามมีระเบียบ อยากให้นักเรียนเป็นเด็กดี มี เป็นเด็กดีแล้วก็มีกิริยามารยาทที่ดี ครูติ๋วจะพร่ำสอนทุกอย่าง ดิฉันเห็นแล้วชื่นใจ ก็อยากฝากในจุดนี้ไว้กับคุณครูลูกหลานทุกคนนะคะว่า ตัวอย่างที่ดีนะคะมีค่ามากกว่าคำสอน ก็อยากให้ลูกๆครูทั้งหลายนะคะเอาแม่ติ๋วเป็นแบบอย่าง เพราะว่าการทำตามแบบอย่างคนดีนะคะจะทำให้เราเจริญไม่เสียหายอะไรนะคะ ค่ะสำหรับ คุณครูติ๋ว ที่เกษียณนะคะ เกษียณ ดิฉันก็ ขออวยพร ให้ครูติ๋วนะคะ มีความสุขนะคะมีความสุขอยู่กับครอบครัว เป็นแม่ที่ให้ความอบอุ่นกับลูกเป็นภรรยาที่ให้ความอบอุ่นกับสามี ถึงแม้ว่าครูติ๋วจะเกษียณไปแล้วนะคะ แต่ดิฉันเชื่อลึกๆว่า ครูติ๋วน่ะหนีจากโรงเรียนไม่ได้นะคะเพราะว่าด้วย มันเป็นด้วยจิตสำนึกข้างในอ่ะ ต้องช่วยต้องรับผิดชอบนะคะ ก็ให้ครูติ๋วเอาเวลาส่วนหนึ่งมาช่วยลูกๆทางโรงเรียนนะคะอีกส่วนหนึ่งก็ดูแลครอบครัวให้มีความสุขมีความอบอุ่นนะคะ ครูติ๋ว เป็น สิ่งที่ดิฉันรักและก็ภูมิใจที่สุด เมื่อครูติ๋วถึงฝั่ง ถึงอย่างสง่างามเกษียณอย่างสง่างามดิฉันก็ดีใจภูมิใจ ขอให้ครูติ๋ว จงมีความสุข อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับครอบครัว สร้างความอบอุ่นให้ครอบครัว มีความสุขความเจริญเป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีช่วยกันทำทุกอย่างให้เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณค่ะ